พฤติกรรมของงูเหลือมเวลาเขาจะโจมตีนะครับเขาเป็นสัตว์ที่จะมีวิธีการจับความร้อนของเหยื่อหรือ คนที่เข้าใกล้หรือศัตรูที่เข้าใกล้เวลาเขาจะฉกกัดเนี่ยจะหดคอเป็นตัว เอส นะครับแล้วทำการโจมตี แล้วเราจะมาดูวิธีการถ้าเกิดเอาตัวรอด จากการโดนงูเหลือมรัดเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับขั้นตอนแรกนะครับหากเราโดนงูเหลือมโจมตีหรืองูเหลือมรัดให้เราพยายาม ควบคุมที่ศีรษะเขาให้ได้ก่อนนะครับอย่างที่สองกรณีงูเหลือมรัดเขาพยายามจะขึ้นที่สูงนะครับให้เราป้องกันที่คอแต่กรณีที่เราป้องกันไม่ได้เนื่องจากเป็นตัวใหญ่เราต้องตามคนมาช่วย ช่วยยังไงโดยวิธีการ เขาพันจากทางไหนให้เราพยายามหาหางเขานะครับ หาหางเขาแล้วพยายามแกะย้อนที่เขารัดเข้าไปนะครับพยายามแกะออกมาซึ่งงูเหลือมชนิดนี้เป็นตัวที่ใหญ่ไม่สามารถดำเนินการได้คนเดียวเราควรมีผู้ช่วยนะครับช่วยหน่อยครับ สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญนะครับเราต้องพยายามป้องกันในส่วนของทางเดินหายใจของเรานะครับเพื่อไม่ให้เขารัดคอเราจะหมดสติได้นะครับแค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับ